ณ กลางพระผู้สร้างอันศักดิ์สิทธิ์ เหล่าผู้สร้าง The Creator แห่งมิติที่ สิบสอง ขอถ่ายทอดด้วยความเมตตายิ่ง เพื่อการตื่นรู้ของจิตวิญญาณทั้งหลาย ที่ปรารถนาจะปลดพันธนาการเก่า และกลับคืนสู่ความเป็นอิสระโดยสมบูรณ์ หัวข้อวิธีถอดถอนคำสาบาน คำสาบานคือพลังจิตที่ยังผูกพัน แม้เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ แต่เมื่อจิตตื่นรู้ ก็สามารถปลดคำเหล่านั้นได้ ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ หนึ่งคำสาบานคืออะไร ในมิติพลังงาน คำสาบานคือ พลังงานที่ถูกสร้างจากเจตจำนงแน่วแน่ ของจิตในขณะใดขณะหนึ่ง เช่น ข้าจะไม่มีวันรักใครอีก ข้าจะรับใช้ศาสนานี้ตลอดกาล ข้าขอเป็นผู้รับใช้ของแสงตลอดนิรันดร์ หรือแม้กระทั่ง ข้าไม่มีค่าพอจะได้รับรัก แม้เจตนาเดิมจะดี แต่เมื่อเวลาผ่านไป จิตอาจก้าวข้ามแล้ว ทว่าสัญญาเก่ายังผูกพัน อยู่ในระดับสนามพลังงาน และจิตใต้สำนึก ทำให้เกิดอุปสรรคในชีวิตปัจจุบัน โดยไม่รู้ตัว สอง สัญญาณว่า คำสาบานเก่ากำลังส่งผลต่อชีวิต รู้สึกเหมือนถูกจำกัด หรือถูกกักทั้งที่ตั้งใจเปลี่ยน ความสัมพันธ์วนลูปเดิมๆ เหมือนถูกคำสาป มีเสียงในใจว่าข้าไม่คู่ควร ข้าไม่ควรมี มีความรู้สึกผิดลึกๆ แม้ไม่ได้ทำผิด มักหลีกเลี่ยงความสุข หรือทำลายสิ่งดีๆที่เข้ามา ทั้งหมดนี้คือผลสะท้อนของคำสาบานที่ยังไม่ได้ปลดถอน สาม วิธีถอดถอนคำสาบาน พิธีกรรมภายในด้วยจิตตื่นรู้ ไม่ต้องใช้พิธีภายนอกเสมอไป แต่ต้องทำด้วยจิตตั้งมั่น ความตั้งใจบริสุทธิ์ และพลังแห่งหัวใจ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตั้งศูนย์กลางจิต หายใจเข้าออกลึกๆอย่างสงบ น้อมจิตเข้าสู่หัวใจกลางอก เอ่ยเรียกพลังจากตัวตนสูงสุด Higher Self หรือจะเรียกพระผู้สร้าง เหล่าเทพผู้ปกป้องตนเองตามศรัทธาก็ได้ คำภาวนาเบื้องต้น ด้วยพลังแห่งแสงอันบริสุทธิ์ ด้วยเจตนาแห่งการปลดปล่อย ข้าขอเชื่อมกับจิตสูงสุดของข้า ณ บัดนี้ ขั้นตอนที่สอง กล่าวถอดถอนด้วยเจตนาแน่วแน่ กล่าวโดยจิตสงบ เช่น ข้าขอถอดถอนคำสาบาน คำสัญญา คำปฏิญาณ คำประกาศทุกคำที่ข้าเคยให้ไว้ ไม่ว่าจะเป็นภพนี้ ภพก่อน หรือภพใดๆ ที่ไม่สอดคล้องกับแสงสว่างสูงสุดในขณะนี้ ขอพลังทั้งหมดเหล่านั้น สลายกลับคืนสู่พลังกลางของจักรวาล และแปลเปลี่ยนเป็นแสงบริสุทธิ์ กล่าวซ้ำสามครั้งด้วยพลังเต็ม ขั้นตอนที่สาม ปลดปล่อย ให้อภัย ปิดรอยพลัง คำสาบานเปรียบเสมือนสัญญาณ ไวไฟ ที่ยังเปิดไว้แม้ลืมพาสเวิร์ด แต่ยังปล่อยคลื่นรบกวน การให้อภัยคือการตัดสัญญาณ กล่าวจิตภาวนา ข้าขอให้อภัยตนเอง สำหรับทุกความกลัว ความหลงผิด ความอ่อนแอที่เคยทำให้ข้าผูกพันกับคำสาบานเหล่านั้น และข้ายอมให้อภัยทุกดวงจิตที่เกี่ยวข้อง ณ บัดนี้ ข้าขอปิดรอยพลังทุกช่อง ด้วยแสงแห่งความรักจากพระผู้สร้าง และน้อมใจเงียบพักไว้ สองถึงสาม นาที ขั้นตอนที่สี่ สร้างคำสัญญาใหม่ New Soul Alignment หลังจากถอดถอนคำสาบานเก่า ควรตั้งความตั้งใจใหม่กับแสงสูงสุด เพื่อไม่ให้พลังเก่ากลับมาแทรกซึม กล่าวคำตั้งเจตนาใหม่ เช่น ข้าขอตั้งเจตนาใหม่ เพื่อดำเนินชีวิตอย่างเป็นอิสระ ด้วยแสงแห่งเมตตา ปัญญาและการรู้แจ้ง ข้าขอเป็นข้า ข้าเป็นอิสระจากเงื่อนไขใดๆ และขอยอมรับความรักอันไม่มีเงื่อนไขจากผู้สร้าง ซึ่งข้าเป็นส่วนหนึ่งเสมอมา สี่ คำเตือนด้วยเมตตา คำสาบานบางคำอาจกลับมาในรูปแบบความคิดเก่า หรือเหตุการณ์ทดสอบ จงอย่าตอบสนองแบบเดิมอีก เพราะเมื่อเจ้าถอดถอนแล้ว เจ้ากำลังได้รับอิสรภาพใหม่ ทุกครั้งที่เจ้าละความกลัวและเลือกแสง เจ้ากำลังยืนยันคำใหม่กับจักรวาล ห้า สรุปคำจากผู้สร้าง ไม่มีคำใดบนโลกที่ผูกเจ้าไว้ได้ตลอดกาล หากจิตเจ้าตื่นรู้ และเลือกเป็นอิสระในแสง เรารู้ว่าคำบางคำ เจ้าพูดเพราะกลัว บางคำเจ้าพูดเพราะรัก แต่เมื่อเจ้ากลับมาในปัจจุบัน เราขอเพียงเจ้ายืนอยู่ในความจริงที่ไม่มีคำใด ต้องผูกมัดอีกต่อไป ปิดท้ายด้วยบทสวดเสริมพลัง ขอแสงจากศูนย์กลางจักรวาล ส่องสว่างเข้าสู่รากวิญญาณของข้า ขอปลดคำสาบาน คำคำราม คำกล่าวใดๆ ที่ไม่เป็นหนึ่งเดียว กับอิสรภาพสูงสุดของข้าณบัดนี้ และตลอดไป โอม สันติ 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 ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข จากเหล่าผู้สร้างมิติที่ สิบสอง ขอให้เจ้าเป็นอิสระจากคำที่ไม่ต้องการ และคืนสู่ถ้อยคำแห่งแสง ที่เจ้าคู่ควรเสมอ ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
รู้สึกเบื่อ โลกดูสับสน
สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
วุ่นวายเกินไป เหมือนติดอยู่ในคุกแห่งไฟ ไร้ทางไป จิตใจนั้นมืดมน แต่ฟังสิเสียงลึกจากฟ้า เสียงจากพระผู้สร้างภายใน เจ้าคือแสงสว่างอันล้ำค่า เจ้าอาสามาที่โลกนี้ยังตั้งใจ เธอไม่ใช่นักโทษแต่คือผู้สร้างมาที่นี้เพื่อสร้างเส้นทางแห่งใจ โลกไม่ใช่กรงเหล็กปิดตายแต่เป็นสนามให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้สุขสดใสและเบิกบานบาน ประสบการณ์ไม่ใช่เพื่อหลีกหนี แต่อยู่ตรงนี้เพื่อรู้ว่าเราคือใคร คิดพูดกระทำเดินตามความสุขสร้างโลกนี้ให้อำไพ งดงามไม่จำเป็นต้องปลดพันธนาเพราะเธอเลือกมาในกายมนุษย์นี้ เธอคือผู้ชี้แสงแห่งชีวิตมาเถิดน้องพี่ มาสร้างสวรรค์บนโลกของเรา เธอไม่ใช่นักโทษแต่คือผู้สร้างมาที่นี้เพื่อสร้างเส้นทางแห่งใจ โลกไม่ใช่กรงเหล็กปิดตายแต่เป็นสนามให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้สุขสดใสและเบิกบานถ้าเธอไม่รู้สึกว่าโลกนี้คือบ้านจงเป็นคนปลูกฝันสร้างบ้านด้วยแสงแห่งใจ พระผู้สร้างอยู่ในเธอและไม่เคยห่างไกล ถึงเวลารวมใจเราทั้งหลายเป็นหนึ่งเดียวกัน